สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาสาธิตการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ โดยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อจะแบ่งอยู่ด้วยกัน สาม รูปแบบนะครับ รูปแบบที่ หนึ่ง Active Stretching รูปแบบที่ สอง Dynamic Stretching และ Cool Down นะครับ โดยพวกเรากลุ่มที่ ห้า กับผมนายชาคินนาโพครับ
กับผมนายนวัฒน์บุตรดาวงศ์ครับ
นางสาวจิตาลีมาริวันค่ะ
นางสาวพลดาละพันธ์ค่ะ
นางสาว Wachiraporn Sunggapet ค่ะ เราไปดูกันเลย
ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยตัวเองนะครับ Active Stretching ท่าที่หนึ่งนะครับ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ท่าที่สองนะคะ
หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสลับข้างค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่อไปท่าที่สามนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสลับข้างค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่อไปท่าที่สี่นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสลับข้างค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่อไปท่าที่ห้าค่ะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่อไปท่าที่หกค่ะ
หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไปท่าที่เจ็ดค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ต่อไปท่าที่แปดค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ต่อไปจะเป็นท่าที่เก้านะครับ หนึ่งห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเปลี่ยนข้างนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าที่สิบนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ท่าที่สิบเอ็ดนะครับ หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเปลี่ยนข้างครับ หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ต่อไปท่าที่สิบสองนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ต่อไปท่าที่สิบสามนะครับครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ต่อไปท่าที่สิบสี่นะครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ท่าที่สิบห้าครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เปลี่ยนข้างครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ท่าที่สิบหกนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ต่อไปท่าที่สิบเจ็ดนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สลับข้างครับ
แปดเก้าสิบ
ต่อไปท่าที่สิบแปดนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สลับข้างครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ต่อไปท่าที่สิบเก้านะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สลับข้างครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ต่อไปท่าที่ยี่สิบนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสลับข้างครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่อไปท่าที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สลับข้างครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไปเป็นท่า Dynamic Stretching ท่าที่ยี่สิบสองครับ
ท่ายืดคูลดาวน์ท่าที่หนึ่งนะคะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ที่สี่นะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ท่าที่ห้านะคะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ท่าที่หกนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ที่เจ็ดนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบท่าที่แปดนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ